สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop จะมาวัดสเปคนะครับผมท่ออ่อนเบรกหน้าครับผมของเอ่อ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะครับผม
มองไม่เห็น
นี่เป็นล้อหน้าซ้าย ล้อหน้าซ้ายนะผมอ่ะเรามาเอ่อไปร้านอะไร คนขายบอกว่าตัวที่จะเข้าเหล็กนะครับผม ตรงนี้ มันจะแน่นหน่อยนะเขาบอกว่ามันจะแน่นหน่อยนะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาวัดดูกันว่ามันจะใหญ่
เท่ากันไหมลองวัดดู
ใหญ่กว่ากันแค่ไหน ดูจากสายตาแล้วมันก็น่าจะใหญ่กว่านิดนึงว่า อ่ะ เดี๋ยวเรามาวัดของใหม่ครับผม ของใหม่จะอยู่ที่เท่าไหร่ ของใหม่อยู่ที่ สิบสาม มิลนะครับผม ของเก่าอยู่ที่ สิบสาม มิลนะครับผม
เท่ากันไหม
เท่ากันอยู่ อ่ะ เดี๋ยวตรงนี้อีก สิบสาม มิล อันนี้มันรวมเศษฝุ่นด้วยไง มันอาจจะมีเศษฝุ่น แต่ว่าก็ใกล้เคียงกันอยู่ อ่ะที่ที่หัวนะครับผม หัวตัวนี้หรือว่าหัวตัวนี้หรือเปล่า
หัวตัวนี้เหมือนใหญ่มากเลย
ก็ดู ก็ดูใกล้เคียงกันอยู่นะ อ่ะ มาดูตึ๊บ สิบสาม มิลเหมือนกันครับผม สิบสาม มิลนะครับผม วันนี้แหละ สิบสาม มิลเหมือนกัน อ่ะ ก็น่าจะเท่ากันนะ น่าจะเป็นบางเส้นเหรอ ไม่แน่ใจนะเขาบอกว่า
เนี่ยอันนี้เล็ก อันนี้ใหญ่เนี่ยเนี่ยขอบมันเนี่ย
ไหน อืม มันไม่เกี่ยวกันหรอกมั้ง อ๋อ นี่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 
ดูดิเนี่ย
นี่หัวนี่
หัวมันใหญ่นี่ดิ
เนี่ยหัวนี้
เออ
สิบหก
เนี่ยอันนี้เล็กเนี่ย
เออ อันนี้สิบหก
อันนี้บางเล็กอันนี้หนาไปหน่อย
สิบหก จุดหน่อยๆ เนี่ย
เท่ากันเลยจะใส่ยังไง
สิบห้า
ฮะ
เอ่อ มันจะไป เดี๋ยวนะ อ่ะ เรามาดูข้อด้านล่างครับผม ข้อด้านล่างตรงนี้ สิบห้า สิบห้ามิลนะครับผม มาดูตรงนี้ สิบห้าเหมือนกัน สิบห้ามิลเหมือนกันครับผม ตัวนี้ ตัวนี้ใกล้เคียงกัน แต่ว่า
อันนี้ไม่ไม่ได้
ตรงนี้ หัวนี้ใหญ่ หัวนี้ใหญ่นะครับผม ใหญ่
ทำไงอ่ะ
เราเจอแล้วครับผม ปัญหาก็คือตรงนี้แหละ หัวใหญ่กว่า
ใส่ไม่ได้มันใหญ่มันก็ต้องเอาตัวนี้ไปเทียบด้วย
เขาบอกว่าใส่ได้ เขาบอกว่าใส่ได้ ใส่ยากหน่อย อ๋อ นี่มันติด ติดตรงนี้
มันติดยังไงจะใส่ได้ยังไงวะ
มันติดง่ามนี้ จะไปซ่อมรถนอกสถานที่นี่ เรียบร้อยเลยนะเนี่ย
ถ้ามันตรงรุ่นอ่ะ
เข้าไม่ได้
มันไม่ยากหรอก
เยอะเลย
มันโดนหรือเปล่าเสียง
เอ๊ะ เขาบอกยัดยัดหน่อยก็เข้าไม่ใช่เนี่ย
อืมค่ะ
เข้ามาแล้วนิดนึง
อืมข้าว
สมมติว่าเราตอกอัดเข้าได้เนี่ย พอสมมติว่าเปลี่ยนรอบหน้าช่างอื่นมาถอดนี่ถอดไม่ออกนะเพราะว่าเราอัดเข้า อย่างนี้ไม่ได้เราต้องเจียให้มันเข้าได้หลวมๆเพราะว่าเดี๋ยวซ่อมรอบหน้ามันจะได้ ทำงานง่ายนะครับผมเผื่อเสียข้างทางเนี่ย ไปช่างก็ออกไม่ได้นี่งานเข้าเลย
ได้แค่นั้นเหรอ
เดี๋ยวนะ มันจะไปยังไงเอาเอาตัวเก่ามาดิ
มันได้แค่นี้เหรอ
ทำไมไม่โผล่ ไม่ใช่ว่าหัวมันแน่นเฉยๆนะทุกคน หัวมันแน่นไม่พอนะข้างล่างเข้าไม่ได้อีก โอ้โหอะไรกันเนี่ย ตอนนี้หัวก็ยังไม่เข้าเลย